ฮึบจุดหมายคราวนี้ต่างจากคราวที่แล้วที่เราไปเลยอ่ะ
มันดูเหมือนป่าในยุคใหม่เลยนะ มีดอกไม้เต็มไปหมด
ว้าวมีผลไม้ด้วย แอบหิวอยู่พอดีเลย
นี่หยุดตะกลาสักทีได้ไหมท้องร้องตลอดน่ารำคาญจริงๆ
เอ้ย ไม่ใช่เสียงท้องของฉัน เว้
จะกล้าปฏิเสธอีก
อไม่ใช่ท้องฉันจริงๆ
ฮะ
เออ
หืม ฮะ
ฮะ
ฮะแองไคโลซอรัส
ว้าวในที่สุดก็เจอตัวแล้ว
ใช่
แองไคโลซอรัสล่ำบึกเอ๋
ใช่
ทำไมมันไม่เหมือนกับที่คิดเอาไว้
ฮะ
พี่เดว
อืม
เริ่มยืนยันตัวตน ยืนยันสำเร็จ เริ่มบันทึกข้อมูลทางนิเวศวิทยา
เอ๊ะถึงปกติมันจะตอบโต้ช้าแต่ก็ไม่น่าจะเอื่อยขนาดนี้
หรือว่ามันจะป่วยกันนะ หืม
โอ้ย
เอ้ย เ
<laughs> ฉันว่าไม่ใช่แล้วมันน่าจะแค่หิว
แต่ที่นี่มีทั้งดอกไม้หญ้าแล้วก็ผลไม้อร่อยเต็มเลยอ่ะมันจะหิวได้ยังไงอ่ะ
อืม
เอานี่ลองกินสิ เอาอ๋อแกไม่ชอบกินเหรอโอ้ไม่เป็นไรมีที่อร่อยกว่านี้ อันนี้ชอบมะ อันนี้ก็ไม่ชอบอีกเหรอ แล้วนี่ล่ะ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  อันนี้ล่ะ เอ้า
โอ้ย เออ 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 ไปชิวชิวชิว
เออ เวอ
เฮ้ย
หางของมันจะมีแรงเยอะมากโดยเฉพาะเวลาหิว แต่ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมมันไม่กินทั้งที่ท้องร้องหิวจะแย่แล้ว
อ๋อ รู้แล้วเป็นเพราะพวกนี้เป็นพืชแองจิโอสเปิร์ม
ฮะอะไรนะ
ดอกไม้และผลไม้พวกนี้เรียกว่าแองจิโอสเปิร์ม